เช้านี้ไม่ได้ออกกำลังกายนะคะ พอดีเป็นวันนั้นของเดือนค่ะ วันที่2แล้วค่ะเพื่อนๆ รู้สึกว่าร่างกายอยากจะพักผ่อนเนาะ เราก็จะไม่ฝืนนะคะ แต่มีสิ่งหนึ่งแม่ตองไม่เคยลืมเลยนะคะ ตื่นเช้ามายังคงกินโปรตีนโบต้าพีเหมือนเดิม อ้าวทำไมต้องกินล่ะ เพราะว่า ยิ่งเรามีประจำเดือนใช่ไหมคะ โปรตีนนะคะเขาจะช่วยบำรุงร่างกายของเราได้อย่างดีเลยนะคะ โดยเฉพาะอาการแบบที่มีข้างเคียงเกี่ยวกับการปวดท้องประจำเดือน หรือเหนื่อยและเพลียระหว่างวันนะคะ โปรตีนจะเป็นตัวช่วยที่ดีที่สุดเลยนะคะ เช้านี้แม่ตอง รู้สึกว่าการเติม3แคปค่ะมันดีและเพียงพอมากเลยนะคะ แม่ตองไม่ชอบกินนะคะ ชอบเคี้ยวโปรตีนเล่น มันเหมือนแบบมันเหมือนขนมอะมันอร่อยชอบแบบ รสชาติความมันหอมๆของถั่วค่ะเพื่อนๆใครไม่เคยลองเคี้ยวนะ ลองเคี้ยวดูนะแบบมันเหนียวมันหนืดๆอะมันอร่อยอะเพราะว่า ขออนุญาตเคี้ยวแป๊บนึง มันอร่อยอะ แม่ตองชอบเคี้ยวโปรตีนโปรตีนอร่อยมากเลย โปรตีนมีกรดอะมิโนตัวหนึ่งที่ชื่อว่าทริปโตเฟนนะคะ เป็นมีสารชนิดหนึ่งที่ช่วยให้ ลดอาการปวดท้องได้สารเนี้ยค่ะ เป็นสารที่ส่งสื่อประสาทระบบการทำงานต่างๆในร่างกายของเราเนาะ แล้วมีความเกี่ยวพันเกี่ยวกับการนอนหลับ เวลานอนเห็นไหม ขนาดปวดท้องประจำเดือนนี้คือแบบหลับสบายตื่นมาแบบไม่เหนื่อยไม่เพลียเลยค่ะ เพราะว่าเมื่อคืนก็กินโปรตีนไปก่อนนอน2แคปเนาะเช้ามาก็สดชื่นกินอีก3แคปเพื่อที่จะไปทำงานระหว่างวันให้มีความสุขนะคะ ไม่ได้มาออกกำลังกายนะ เดี๋ยว รอดูอาการอีกสัก 2-3 วันก่อนเนาะหรืออาจจะรอให้หายเป็นประจำเดือนก่อนเดี๋ยวมาออกกำลังกายใหม่ไปพร้อมกันนะคะสำหรับเช้านี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย